เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวนี้กันนะครับ รุ่น SS5 ตัวใหม่ที่เพิ่งมานะครับ นี่ รอบนี้เราจะแถมปีกเนี่ยให้ด้วยอีก 1 ชุดนะ มีปีกสำรองแถมให้ในกล่องเรียบร้อย 1 ชุด นะครับ ตัวนี้จะใส่กระสุนโหลดได้ประมาณ 12 นัดครับ ในช่องนี้นะ ได้ประมาณ 12 นัดครับ มีศูนย์หลังศูนย์หน้าให้นะ ตัวโลหะ ทั้งตัว ตัวนี้ถือเป็นตัวที่ว่าผมว่ายิงนิ่งสุดละในบรรดาปืนหน้าไม้ขนาดเล็กแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองดูความแรงกันนะ ด้วยการยิงขวดเบียร์นะครับ แล้วก็เรามีกล้องด้วย ระยะยิงตอนนี้อยู่ประมาณ2ล็อกห้องครึ่งนะเดี๋ยวเราจะเดินไปครึ่งหนึ่งก็คือสัก10 เมตรนะครับ วิธีการใช้นะครับ ใช้ขาเหยียบสองข้างแบบนี้ ดึงขึ้นมากระสุนจะโหลดอัตโนมัติสำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะมี safe อยู่ด้านหลังนะครับ ลูกค้าขึ้นลำปุ๊บ safe ทำงานปั๊บเลย ลูกค้าต้องกด safe ลงก่อน สไลด์ตัวนี้กลับมาด้านหน้าก่อนนะครับ แล้วก็กด safe ลง เดียว แปลกเลยนะ SS5 ตัวนี้นะครับในการยิงลูกดอกนะครับ ยิงเข้ากระป๋องนะ จะได้ดูว่ามันแรงแค่ไหนนะครับ ก่อนอื่นเลยลูกค้าต้องเอาลูกกระสุนเหล็กออกหมดก่อนนะ ต้องไม่มีลูกเหล็กอยู่ในร่องนะครับ เสร็จแล้วขึ้นลำ นี้นะครับ ใส่ลูกดอกเข้าไป แล้วปลด safe ปลด safe นะครับ ดันนี้มาด้านหน้านะ แล้วปลด safe ลองดูนะครับ นี่ ปักนี้นะ แล้วเด้งออกนะครับนี่เดี๋ยวเรามีกล้องหน้าให้ดูด้วยนะ เดี๋ยวเรามีกล้องหน้าให้ดูด้วย ปักนี้นะครับ แล้วเด้งออกอ่ะเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองยิงตัวนี้กัน SS5 ตัวนี้นะ ด้วยไม้อัดนะครับ ขนาด 3 มิลลิเมตรนะครับ ไม้อัด 3 มิลนะ วัดแล้ว นะครับนี่ไม้อัดนี่ เดี๋ยววางด้านขาวให้ดู ระยะยิงเดี๋ยวเราจะถอยยิงไกลหน่อยนะ ถอยยิงที่ 3 4 12 นู่น 12 เมตรเลย นะครับ นะครับ ตัวนี้ก่อนที่จะยิงนะครับ ลูกค้าจะต้องเอาลูกกระสุนออกหมดก่อนนะ ไม่มีกระสุนเหล็กแล้วนะ เสร็จแล้วลูกค้าก็ขึ้นลำครับ ใช้ขาสองข้างดึงขึ้นลำนะ แบบนี้ สไลด์ไปด้านหน้าแบบนี้ กดอย่าเพิ่งกด safe ใส่ลูกดอกเข้าไปก่อน แล้วกด safe นะครับ เรามีกล้องด้านหน้าอยู่ตรงนู้นด้วยนะจะได้เห็นชัดๆนะครับ เล่ง นี่ นะ ปักแตวเลยนะครับโอเค อันนี้เล็งแบบว่าให้มันโดนไม้ก็พอนะไม่ได้เล็งศูนย์อะไรเลยอ่ะเรียบร้อยครับ